มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมหวยเลขเด็ด หวยวันที่ 1 กันยายน 2567 เลขเด่นเลขดังมาแรงเช็คที่นี่ สำหรับการออกสลากกินแบ่งประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งจัดให้มีการออกรางวัลณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำหรับเลขเด็ดนะคะ 1 กันยายนนักเสี่ยงโชคต่างสอดแสวงหาเลขเด็ดหวยดังจากทั่วสารทิศนะคะ ทางทีมงานเองได้รวบรวมคนซื้อแห่เกลี้ยงรวมถึงเลขเด็ดหวยดังหลากหลายสำนักมาไว้ให้รับชมแล้วค่ะ อาร์ตเลขซ่อนแอบหรือว่าอาร์ตลอตเตอรี่พัดนะคะเผยปกของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เป็นภาพของหอโหวต ร้อยเอ็ดแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะโดยชี้จุดเลขซ่อนแอบในปกสลากกินแบ่ง 11 17 101 10 01 11 35 787 73 พร้อมทั้งฝันเลขซ่อนแอบงวดนี้คือ 73 และ 17 ค่ะ ขณะที่เลขเด็ดร้อยเอ็ดนะคะที่แฟนหวยกว่าซื้อเลข 101 เลขทะเบียนรถผู้ว่าร้อยเอ็ด101 นายทรงพลใจกลิ่มพ่อเมืองร้อยเอ็ดอายุ 60 ปีเกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 2567 เลขพระอาจารย์ต้อมประภัสโรนะคะ วัดท่าสะแบงตำบลทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครบรอบอายุ 43 ปีวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ด้วยค่ะน้องคากิลูกชายของแจ็คแฟนฉันนะคะเจ้าตัวโพสต์แคปชั่นว่า 28 รักหนูคากิคากิลูกพ่อแจ็คแม่หม่อนนอกจากนี้คุณย่ายังโพสต์คลิปบอกว่างวดนี้อย่าลืมซื้อ 49 นะพี่ป้าน้าอาผมตื่นมาแล้วย่าผมก็ป้อนนมพี่ป้าน้าอาเล่นกันพอสมควรนะครับ 49 มาแรงครับ ไฮอาภาพรโพสต์คลิปรถหรู BMW นะคะประสบเหตุยางแตกทะเบียนรถ 5353 เป็ดเชิญยิ้มทำพิธีแก้บนวัดประดู่โชว์เลขหางประทัด 29 และ 863 ค่ะโดยบอกว่าชอบเลข 5 และเลข 3 เลขเด็ดรถป้ายแดงวงโปเตโต้นั่งเล่นคอนเสิร์ต รอเรือ 7608 ค่ะ นิวนิวเอลเด้งนะคะรูปท้องขอพรพี่นวลหุ่นคนท้องที่โด่งดังซึ่งล้วงนับแสนคนได้เลข 802 ค่ะมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะบอกว่าชอบมากงวดนี้ชอบ 41 แล้วก็ซื้อลง 911 งวดวันที่ 1 กันยายนนี้พร้อมแคปชั่นว่า 1 กันยายนมักหลายโตเลยเสนอให้ 911 910 4111 ไม่เยอะนะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะขายเกลี้ยงแผงเลยค่ะ 3113 อายุ 38 ปีเลขเด็ดคือ 831 813 3113 37 73 38 และ 83 ค่ะเลขมงคลขายดีนะคะ 12 สิงหาคม 247 475 902 812 92 93 10 904 495 972 72 73 95 และ 59 ค่ะนักร้องดังชลิน นันทนาครตำนานเพลงลูกกรุงอายุ 91 ปี เลขเครื่องบินตกบางปะกง 208 และ 209 เลขปฏิทินจีน 532 321 32 และ 53 ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ